สำนักประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ขอประชาสัมพันธ์การนำเสนอสื่อองค์ความรู้การถอดบทเรียนความสำเร็จ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักได้จัดทำสื่อองค์ความรู้ทั้ง สี่ รูปแบบดังนี้ หนึ่ง เล่มรายงาน สอง วิดีทัศน์พร้อมเสียงบรรยาย สาม อินโฟกราฟิก สี่ พรีเซนเทชัน ทั้งนี้ท่านสามารถเข้าชมสื่อนำเสนอองค์ความรู้ทั้ง สี่ รูปแบบ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏในหน้านี้ และสามารถเข้าชมผ่านช่องทางต่างๆ ของสำนักประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ซึ่งทางสำนักหวังเป็นอย่างยิ่งว่า องค์ความรู้ที่นำเสนอจะเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในหน่วยงาน เพื่อให้บุคลากรมีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นในสังคม ขอบพระคุณค่ะ